เอาละครับสวัสดีท่านผู้ชมนะวันนี้มาอยู่กับ ไอ พี พี จี อยู่กันใน far cry สามเออเฮียล่วงมันอืมจมไปทีนึง ก็สำหรับวันนี้ครับมาต่อจาก part ที่แล้วนะเป็น part ที่เท่าไหร่อ่ะสิบแปดยัง น่าจะสิบเจ็ดเออสิบเจ็ดแล้วกันเออนะ ถ้าผิดพลาดไงก็ต้องขออภัยด้วยลืมหลงลืมแล้วไม่ได้มา cast บ่อยนะก็สำหรับวันนี้ก็ต้อง ก็เป็นเป็นอีกวันหนึ่งที่ได้มา cast นะเออวันนี้ต่อจาก quest ที่แล้วเลยกันถ้าเสียงรบกวนเสียงเบาไงก็ต้องขออภัยด้วยตอนนี้เรือเรือกูจะพังละตอนนี้ ถึงยังวะ <laughs> ข้างหน้าเปิดแล้วดูดิโอ้นี่เดี๋ยวมันจะเห็นตรงนี้ดูไว้แบบโชว์หล่อเลยจังหวะนี้จังหวะนี้ยังไง อืม ลงน้ำไหมสวยอืม เรือแบบสปีดโบ๊ทผมเริ่มแบบไม่ไหวแล้วกูบอกไม่ไหวก็มึงแล้วนะเออ โอเคเหมือนไปตะใกล้ถึงแล้วแต่ผมขอแวะจริงๆอยากจะแวะซะหน่อยขอแวะค่ายก่อนแล้วกัน ไอ้คิงใกล้ถึงแล้วถึงแล้วเหรอ อืมดีไปทีอืมโดดแม่งกลัวไอ้เข้มากเลยตอนนี้ โอเคไปกันต่อครับเอ่อถึงไหนอ่ะถึงว่าดูดิ ถึงยังวะเนี่ย <coughs> จะเสียงเบาไปจะขอจริงตอนนี้ จะตีหนึ่งแล้วเดี๋ยวเขาด่าเอา โอเคมีเฮ้ย ค่ายอยู่ข้างหลังเอาตรงนี้ก่อนแล้วกัน ค่ายอยู่ข้างหลัง เดี๋ยวขอไปลุยค่ายก่อนโอ้โห แม่งเอ้ย เสียวอะไรไม่เสียวเสียวไอ้เข้ตอนนี้ มา แป๊บนึงนะขอแวะค่ายก่อนเพราะเมื่อกี้คือผมไม่มีที่ว้ามาแถวนี้นะ ไปไปลุยค่ายด้วย ไม่เอานะแบบเฮ้ยเฮียตกใจ <laughs> อีเสียเวนเอ้ยแถวนี้ป่าชายเลนเยอะจังวะโอเคเดี๋ยว อืม ขึ้นไม่ได้ขึ้นไม่ได้ขึ้นทางนู้นดีกว่า เออนี่นี่นี่ทางนี้ได้มั้ง ลงเหอะ ลงเหอะถ้าจะขนาดเนี้ย มา ไหนดูซิ โอเค นั่งแป๊บ มีใครวะ โอเคมี shotgun ตัวชาร์จหนึ่งตัวยังไม่เห็นนะยังเห็นไม่หมด มุมนี้กลางได้โอเคเดี๋ยวดูดิมีใครอีก มีตัวชาร์จสองตัวแล้วอ้าวไปไหนหมดวะมีเสาเสากี่ต้นไว้เลยดูก่อน เสา อืม มีบาซูก้า อาร์ พี จี ตัวหนึ่ง ผมไม่ได้ผมว่าไม่ได้มีแค่นี้นะ นั่นไง เกือบไม่เห็น เหี้ย อาร์ พี จี เยอะจังวะ ดูสิอืมโอเค <laughs> ต้องขอไปจริงๆที่เงียบไปนะโอเคไหนดูสิ ไหนดูสิเอาแต่ผมบอกแล้วมันไม่มีตัวเดียวเห็นแน่ๆมาดีสองตัวดิเออจะบูบูไม่ได้อะกระสุนไม่พอ เสาสองต้นวะ ถ้าผมยิงไอ้ตัวเนี้ยตัวนึงเห็นแน่ ใช่ป่ะ เออมันหันหน้าหากันอยู่เว้ย ถึงวะคุณว่าถึงวะ ง่วงง่วงไอ้นี่ง่วง มีคนแอบแอบหลับครับจ่า โอเคเดี๋ยวสไลด์ลงตรงนี้ปุ๊บ ผมไม่รู้ว่าตัวนั้นจะเห็นหรือเปล่านะ อืม แอบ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 
I'm coming for you!
เอ้ยใครอยู่ตรงนั้นวะอืม ถ้าไปหาใครอ่ะหยุดหยุดหยุด อยู่ตรงนั้นแหละเอออยู่ตรงนั้นแหละ โอเคไอ้สองตัวนี้ เดี๋ยวปลาปลาก้อนหินตรงนู้นกันไป ฟังระเบิดไปแล้ว เดินไปดิเดินไปดิ เดินเฮ้ยไอ้เจี๊ยบมันไม่เห็นไม่เห็นไม่เห็น
Is he dead?
It's damn อืม ไม่เห็นไม่เห็นไม่เห็นจำผิดอยู่ ยังเนียนอยู่ โอเคยังเนียนเดี๋ยวเดินเดี๋ยวอย่าเพิ่ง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 ขออีกเสาหนึ่ง โอเคมันพังแล้วมึงโดนกูอะไรตัวเนี้ย อืมโอเค ได้โถแบบ stealth แบบเอ้าไม่หมดเหรอ ไหนอีก เอ้า ไอ้ตีนมา อันนี้เสียงรถโอเคแอบก่อน ก็หมดแล้วไม่ใช่หรอ เหลือตัวไหนอีกวะ หมดแล้วนี่ เอา quest bug ป่ะเหรอ อืม อืม เอ้า เอา quest ปักเอาไอ้เหี้ย quest กูบาคาโหล เอา เฮ้ยตัวอีกตัวนึงกูเพิ่งเห็น อืมหมดยัง โอ้โห <laughs> แม่งเอ้ย อะไรวะเนี่ย โอเคได้ห้าร้อย อี พี นะ โอเคเดี๋ยวขอไปซื้อของก่อนแล้วกันนะให้ขายตังก็ ตัง <laughs> โอ้ยไปรูทของแป๊บเดี๋ยวมา อืม มีให้รูทบ้างเดี๋ยวขอไปรูทไอ้พวกข้างนอกก่อน มี stealth ร้อยเปอร์เซ็นต์นะ ขอรูปรูปคำคำหน่อยครับ ขอรูปรูปคำคำหน่อยครับรูปรูปคำคำอ่ะ อ่านี่ตายตาเหลียก แล้วก็ไอ้ตรงนี้ตัวหนึ่ง ไหนดูซิ ขอรูปรูปคำคำหน่อย เสียงเบาไปปะถ้าเบาไปต้องขออภัยด้วยมันดึกแล้วมันดึกแล้วไม่อยากเสียงดังอืม แล้วก็ตรงตรงไหนอะตรงไหนอีกหมดยังหมดแล้วนะ หมดยัง อืม ไอ้เป้ยอาวุธกูฮัลโหลเอาไหม หมดยัง อ่าเอามา น่าจะหมดแล้วเหลืออีกตัวข้างนอกอีกตัวหนึ่งผมรู้หมดแล้ว จนว่ะค่ายนี้จนจน เดี๋ยวไปดิ โอ้ยยิงปิวเลยกู ไอ้ยิงตัวปิวเลย โอเคเนี่ยธนูแม่ง work สุดแล้วถ้าแบบรู้จังหวะมันเงี้ยโอเคปะขายของก็ดีกว่า ชูเวฟ ไหนดูซิมีอะไรบ้างโอ้โห จนจิบหายกู ได้หกร้อยโถชีวิตนุ้ยงับอัพไอ้นี่ก็ดีละเออ กระสุน กระสุนกระสุน ไม่ได้ใช้อ่ะอ่ะโอเค หมดแล้วเนี่ยระเบิดลูกฮะลูกสามสิบอืม เอาก็ได้จำเป็นอยู่ ถึงจะไม่ค่อยได้ใช้เลยนะ ไม่อะไรอ่ะ บอก ออกมาแรง โอเคไปกันต่อครับเดี๋ยวผมขอตัดไปถึง quest เลยกันนะไป
A few minutes later.
โอเคครับตอนนี้ก็มาถึงที่หมายแล้วนะครับก็เหมือนจะเข้าไปหาหอยป่ะเอา เจสัน
How goes the mission to kill Hoyt?
โอเค
I'm stronger than ever.
ไม่ ไม่ใช่จบตอนนี้นะ
Let Citra know that he's as good as mine.
Do not worry.
เออ
I am always at Citra's side.
หืม ไปทางไหนวะทางนู้นเหรอ ทางไหนต่อ เข้าไหนนี่เหรอ เดี๋ยวจะจบเลยเหรอเฮ้ยบ้า อ่ะ ใช่เหรอ
Put on your best poker face.
เออ
You get one shot at this.
อืม ชัวร์นะ จบแล้วเหรอ ไม่น่าใช่
This is Foster.
นี่ไงอ๋อ
Ah,
น่าจะ เหมือนแบบมาแนะนำ
Thank you, Sam.
อะไรเงี้ยเออ
Take a cigarette break. You,
อืม
sit.
นั่งลงดิ
Where's this list of traitors on your photos?
อืม เราเคยเจอที่ไหนเปล่า
Here.
เออไม่อยากพากว่ะ
Huh. Hmm. That's great work, kid.
ก็สำหรับคลิปนะ ก็อยากจะจะลง
Yeah, join me for a celebratory Cohiba.
ลงไปบ้างอะไรเงี้ย เออ
That was quite a show down there.
อืม
I don't really smoke. Oh, you're concerned about cancer.
อืม ก็จะถ้าจบอันนี้ก็จะมีเกมอื่น มาด้วยอะไรอย่างที่ผมบอกไม่รู้จะพูดอะไร
That's goose shit.
ดีละ
Cancer won't be what kills you.
คือแบบช่วงนี้ผมติดงานด้วยก็เลยไม่ค่อยจะมีเวลาลงคลิป
So,
น้อยด้วยน้อย
you look like you want to be in my inner circle, Foster.
น้อยมากที่จะลงนะ อืม ก็เลยแบบว่าไม่ไม่
But you know,
คิดเลยที่แบบ
I can read people.
น้อยต้องขออภัยจริงๆว่าในการลงคลิปแต่ละครั้งอะมันต้องใช้
And you, you're a floater.
เวลาแล้วก็แบบ
You jump from job to job and never commit.
ต้องมีเวลาจริงในการอัดคลิปอ่ะอืมบาง
Nothing's satisfied me yet.
ครั้งก็ไม่ค่อยมีส่วนมากทำงานนะครับทำงานหลัก
Ah.
ก็อย่างที่ผมเคยบอกคือเป็นงานอดิเรก
Well,
นะการแคสเกม
do you know the real secret to
อืม
keeping employees happy?
ก็ต้องขออภัยจริงๆสำหรับการอัดคลิปช้าอะไรเงี้ยเออแล้วก็
Fear.
คุณภาพที่ไม่ค่อย work ก็ต้องค่อยๆไปค่อยๆไปเพราะผมทำเป็นงานอดิเรกประมาณนั้นนะ
So, hobbies.
ตอนแรกว่าจะไปอะไรวะ
Cooking, painting, movies, crystal meth.
จะไปเล่น Call of Duty ไอ้
What are yours?
Warzone อะไรเนี่ยที่เพิ่งลงมาใหม่เออใน
I like to hunt.
Steam อ่ะ
I'm a hunter myself.
มีหลายเกมนะที่แบบน่าเล่น
The noblest of professions.
เยอะอยู่เลย แต่ก็ต้องรอก่อนรอก่อนนะรอแป๊บ
But you know, I like to hunt real game.
หนึ่ง อืม แล้ว ประเด็นคือช่วงนี้เกมลดราคา
I can offer you travel to slave markets in Rio,
ใน Steam อย่า ลืมไปตำกันได้นะอืม
Hong Kong, New York.
ลดราคาเยอะมาก อืม
This is a global enterprise.
แล้วก็มีเกมซับไทยเยอะที่ แบบว่า
Globalization is the future,
เป็นเกม ดีคุณภาพเลย
bringing things from far away
ก็ อาจจะมีมานะ
to me.
อืม เดี๋ยวขอดูก่อนแล้วกัน
Look at American industry.
เอออาจจะมีอาจจะมี อืม
They put a one, two, three
ซื้อมาแต่ยังไว้ก่อนอะไร
on a contact lens,
ประมาณนั้น อืม
so when I'm going to place it in my eye, I can tell whether it's inside out.
ก็ มี หลายเกมที่ผมคิดไว้นะ
Now,
แต่ยังไม่อยาก จะบอกเพราะว่าผม
why one, two, three
ไม่
and not A B C?
อยาก จะวางอะไรมาก เพราะว่าวางปุ๊บกลัวมันจะ พัง
That way they can export it around the globe and straight to me.
ก็ เนี่ย Far Cry สามมาเป็นอะไรที่แบบว่ามา ไกลมากนะ
And guess what happens when I'm wearing it?
มาไกลมาก อืม
You don't see the one, two, three?
Far Cry สามนี่เป็นแผนที่แบบมาไกลจริงๆผมไม่อยากจะเชื่อเลยว่าจะ
Isn't that fucking amazing? That's progress right there.
เล่นมาได้ไกล ก็อยากจะให้มันจบๆนะ
That's civilization.
เล่นให้จบๆอืมว่า เพื่อนแล้วก็คนรู้จัก
But you know, some guys, they just don't get it.
หลายคนก็บอกมาว่า เฮ้ย พี่เล่นให้จบนะ
You see that boat out there?
เออ เฮ้ย มึงเล่นให้จบนะ เว้ย ไม่เอาเหมือนเกมอื่น
I'm holding it
เนี่ย
and the people on board for ransom.
อืม
But the customer, he just doesn't want to negotiate outside country lines.
ก็อืมไม่รู้สิ ก็เดี๋ยวผมขอเล่นไปเรื่อยๆแล้วกัน
Ah.
จบก็ดีใจ เอ้ย เดี๋ยว กูจะโดนลิขสิทธิ์เปล่า เดี๋ยวก่อน ยัง ยัง
See, I prefer the European recordings.
ยัง ยังไม่หยุด ยัง
The brass sections in American orchestras are too bombastic.
อืม อะไรอะ ทำอะไรวะเนาะ ระเบิดเหรอ
Boom!
อืม
Now that's the
อุ้ยเสียงเสียงดังไปป่ะถ้าเสียงดังไงต้องขออภัยด้วย ถ้าเสียงผมเบาอะไร
I ensure our slaves come from around the globe.
อืม พูดหลายรอบมาก เออ
Just like that little contact lens. My product
ยังเหมือนจะยังไม่ได้ฆ่านะไอ้หอยเหมือนเดี๋ยวเราไปป่วนนู่นป่วนทางนู้นอะไรเงี้ยเออ
is universal. Now, there's something I'd like you to do for me.
อ่ะ
I have a prisoner downstairs.
เหมือนช่วงแรกเหมือนเราจะ ทำงานให้หอยไป
I want you to find out who he is,
ก่อนแล้วก็เดี๋ยวจะมีช่วงหนึ่งเออ
who his benefactors are.
ว่าเกมมันจะบอกตกลงกันนะอะไรเหมือนไปช่วยน้อง
Then I want you to beat him until he can't stand up.
ก่อนเออแล้ว ค่อยมาหายหอย อืม
I'll send Sam with you.
ก็ต้องรอดูต่อ ไปว่าจะกี่
All right.
part นะ
Oh, I'll keep my eye on the camera feed.
แค่นี้ก็สิบกว่านาทีแล้วนะอืม
I so rarely get to watch another professional at work.
ยังไง
You know.
มาให้ไปทำงาน
Hey!
เอ้ย
Don't disappoint me.
อืม ดูสภาพมันดิอืม โอเคก็เดี๋ยวเราไปทำ quest มันให้ทำอะไรต่อ ไหนดูซิ ตื้อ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 
You're with Sam? Motherfucker's hardcore.
ไหนสิ มันให้ไปทำอะไร
You hardcore fish? You gotta be to keep up with Sam the mother.
จบเลยเหรอ ไม่น่าใช่ นะ
Where did Hood get that?
อืม อ๋อไปทรมานอ๋อนึกออกแล้วเออมันจับน้องมาเนี่ย
How does this end? You do it,
อืม
and I trust you.
ประมาณ ว่าคือเดี๋ยวพี่โล้นเราจะถ่วง เวลาไว้ให้จะทำให้กล้องวงจรปิดเออว่าเสียไปสักพักหนึ่ง
Believe your own lies. And remember, smile.
อืม
You're on camera.
และ พอกล้องกลับมาปุ๊บก็คือคือให้พระเอกไปเตรียมไก่นี่ก่อน
Here's the prisoner for interrogation.
เออ ไปเตรียมกับน้องมันก่อนแล้วพอกล้องกลับมาปุ๊บก็แกล้งทำเป็นทรมานให้หอยเชื่อใจพระเอกประมาณนั้นนะโอเคมา
Fuck. Riley.
รารี่และราแรรี่เลยอืม
Who are you?
อืม
What's your name?
อืม
What? Your name!
อืมมีตบ
Riley Brody!
อืม
Oh my god.
อืม
Who brought you to this island? My brother.
อืม
Where is Jason now?
มีซ้อม
Where?
พี่โล้นพี่โล้นพี่โล้นทำอยู่ อืม
Does he think you're dead? Who do you work for?
อืมไปตบตบอีกแล้ว มึงมึงดูอย่างว่าเจ
I ask the questions. Where are the four people he stole?
อืม เจ๊มึงดูมึงมึงเก็บ กดอ่ะ
I don't know. I just, I just want to get out of here.
อืม อารมณ์ แบบ
The camera has been suspended on loop for thirty-eight seconds.
พ่อแม่รักน้องคนเล็กสุดโอเคมาละ
Riley. What, Jason? You're alive.
เจสัน
What the fuck are you with them?
มึงทำเหี้ย อะไรเนี่ย
No, I'm getting you out.
อืม
Okay, okay.
ก็ช่วยมึงไงโอเค
Uh, well, well, where's Grant?
ช่วยกูที
He's not here,
อืม เดี๋ยวฉันช่วยแก
but I am. twenty-six seconds.
ออกไปโอเคกล้องมาแล้ว
Okay, we're leaving now. Nine! If you do that, you, you might as well shoot him yourself.
อืม
We must sabotage and kill Hoyt.
ต่อ
You and I distract the guards Riley runs.
วุ่นวาย มากเลยตอนนี้ อืม
Nine! He will never make it out of the building.
อืม ต้องทำให้เหมือน
Listen to him, okay?
อืม
I can't move from here, man. Nine seconds.
เหมือนต้องทำให้ เหมือน
You must hurt him, or Hoyt will know.
โอเค
Five seconds.
ยังไง
Look, just do it, okay? I can take it. Just, just please promise you'll come back for me, okay?
อืม โอเคดูกันต่อเลยกัน โอเคจิ้ม โอ้ต่อยอื้อหือ มันก็หลงหลงลืมแล้วนะว่าบางครั้งมันให้ทำอะไรเงี้ย แม่งซ้ำ มึงลุกขึ้นมา มึงรู้ว่าตอนเด็กอ่ะกูต้องเสียของเล่นให้มึง เท่าไหน ไอ้เหี้ยคลิปกูจะเหลืองวะเนี่ยโหล ดูมันกดดูมันกด กดกดไป โอ้ยเหี้ยเสียวแทนเลยกู จริงแม่งเจ็บจี๊ดเลยเหี้ย
Who have I become?
ทำเลย อืม ยังไง ถอยมาก่อน
That's enough.
เออ
Leave him. You're the best poker player I've ever met.
เออ เอาจริงๆมัน
I need a drink.
ไม่รู้มันหลอกได้ป่ะอืมโอเคไอหอยมาละ เก่งเก่งอืม
Hey, great work getting his name.
อืม
Inspired use of the carrot and the stick.
เอามีดจ้วงแม่งตอนนี้ได้
I got a good feeling about you, kid.
ปะ แบบช่วงปุ๊บไอ้นี่ก็จ้วงอีก
Listen, I want you to come and play some poker with me.
ตัวนึง แล้วก็ฝ่าไปจบไอ้เหี้ย
Sam,
อืม
you're also invited. We'll discuss business.
Let me know when.
อืม
I'm free anytime.
อื
Good.
ม
Beautiful. I'll make sure Sam gives you the information.
เอาให้หมด quest นี้ก่อนแล้วกันแล้วก็ตัดคลิปเลยไม่อยากให้มันแบบนานไปอ่ะเออ
Poker night!
เออ
I want him dead.
อืม
I have a plan in place.
อืมจะรู้
First, we disable Hoyt's communication network, and then we
ก็คือแบบยัง ไงอ่ะ อืมมีหลายเกม ที่ผมแบบคิดไว้แล้วอะไรเงี้ยต่อจากเนี้ยมีแน่ผมบอกเลย
explode his fuel depot. The chaos in his Gestapo
จะลงรัวๆเลยเออ
will allow us to execute him at the poker game
แล้วก็จะมีเกมอื่นสลับแบบเกมแบบ
to save Riley.
ออนไลน์เล่นๆขำๆตอนแรกกะว่าจะเล่นในนี่เว้ย
That's the scoot, yeah? Yeah, very.
จี ที เอออนไลน์นะ
Meet me at the fuel depot after pulling the plug on the comm center.
ไม่ใช่แบบ FiveM นะตัดทิ้งไปเลยช่องกู ไม่ลงขยะ
This will
เหี้ยเสนียด
render Hoyt's men deaf and dumb, yeah?
ไม่เอาไม่ชอบกูพูดเลยกูเสนียด เออเสนียดช่องกู อืม โอเคมัน quest ผ่านแล้วนะก็จะมีเกมออนไลน์ก็คือแบบว่าเล่นสนุกสนุกอะไรเงี้ยมีเล่นกับเพื่อนบ้างด้วย สำหรับใครที่คิดถึงเออคลิปที่เล่นกับเพื่อนนะก็ต้องอดใจรอว่าช่วงนี้ยังไม่ค่อยว่างอะไรตรงกันนี่ เออผมก็ต้องไปนั่นไปนี่ทำงานส่วนมากติดงานครับช่วงนี้ก็เลยไม่ค่อยมีเวลาด้วย อืม อืม โอเคมัน quest เสร็จละอืม อยากจะลุยต่อนะแต่ไม่ได้อะต้องแบบเอ่อ quest ละคลิปไปนะเดี๋ยวขอ save ก่อนแล้วกัน โอเคครับก็สำหรับวันนี้นะครับเอ่อ Far Cry สามนะต้องขอจบไปเพียงเท่านี้ก่อนไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะว่าจะเกิดอะไรขึ้นต่อจากนี้ก็เราไปช่วยแรรี่มาเรียบร้อยยังไม่ช่วยดิกำลังจะช่วยเออกำลังจะช่วยแรรี่แล้วก็
You're with Sam?
เหมือนจะใกล้จบ เร็วๆนี้ประมาณนั้นนะก็เลยแบบ
Motherfucking Hardcore fish?
อืมแก้ ดีใจก็ขอให้จบด้วยดี
You gotta be to keep up with Sam the motherfucking man.
นะไม่มีอะไรมาขัดไม่ทรง save หายหาเหวอะไรนะเออก็ต้องขอไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับว่าจะเป็นอะไรต่อเฮ้ยเจอเงินว่ะเก็บ แล้วก็เห็นโอเคปะนี้สำหรับ ไอ พี บี จี ต้องขอลาไปก่อนกูไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับใครที่เพิ่งเข้ามาใหม่อย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์นะอย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อจะไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากช่อง
Hey.
ไอ พี บี จี นะ โอเคสำหรับวันนี้ไปละเฮ้ยเสียงใครวะเสียงใครโดนทรมานโอเคไป
Mind your business, recruit.
บ๊ายบายไปละ